นี่มันไม่จริงใช่ไหม
อะไรนี้
อู้ไอเสกเทเลย มาดู skill การล้าง เอ๊ะทำไมที่ล้างจานมัน แปลกๆวะ เอ็งเอาฝอย ขันหม้อล้างจานเลยเหรอ
ใช่ กลัวมันไม่สะอาด
โห มันจะโหดไปไหนวะเนี่ย
ไม่โหดหรอกนิ่มๆ
อ๋อโหดเกิน เอี่ยง ฮะ เป็นเอี่ยง ฮะ เป็นเอี่ยงแม่ ฮะ
หยอกกันนี่มันจะเป็นหยัง
โอ้ย ตกใจเบิด
ไปไหน
หยอกกันนะแม่
เราไปไหน
ไปนอนกับเจ๊ไพหรือเปล่าคะ ไปครับนี่ ลีลาเนี่ยมันลีลา เนี่ย ดูความลีลาของเจ้าเสก วันนี้เสกเก่งมากขับรถเก่ง
ไม่เก่งเหรอ
เร็วๆล้างจานนะโอ้โห พี่นะ
ใส่แล้วบ่
500 จานใน1 นาที
ใช่ไหมดอก
ล้างแป๊บเดียว
นะถึงไม่ใช่ลูกผู้หญิงนะครับ แต่ก็ต้องล้างจานเป็นนะ
ไม่เกี่ยวหรอกลูกผู้หญิงลูกผู้ชายล้างได้หมด
เย้ แมนบอ
อืม
โอ้โห นี่อ่ะมีสับโยกด้วย ประโยคนี้คุ้นๆ อันนี้อะไร อ๋อ ไปเททิ้ง หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ดู โอ้โห ล้างได้เลอะเทอะมากเลยฮะ นี่ถ้าไม่ยิงซิลิโคนไว้นะ รับรองว่า ซึม
โอเค
เฮ้ย มันย่อยลงเต็มอยู่เนี่ย โอ้ย บักเสกเอ้ย ล้างแนวเดียวว่ะ
เด็ก ไม่เพิ่งล้างจานค่ะ
เฝ้าไปอาบน้ำ
ไม่รีบ
ลีลาอยู่นี่ ผมบอกให้ไปนอนกับเจ๊ไพบูลย์
ใจเย็น
ล้างโคกน้ำละล้างโคกน้ำความสะอาด
ลีลา
เอา
ล้างให้มันหมด พรุ่งนี้ออกเดินกี่โมงก็
เอามือลูบเศษอาหารลงไปทางถังแน่เนาะบักหลาลา
ประมาณ กี่โมงดีล่ะ 8-9 โมงนะฮะประมาณนั้นแหละ นะฮะ นึกออกละประโยคนี้ของบักบัว500ท่าในหนึ่งนาที ประโยคของเป็นประโยคนี้เป็นประโยคเด็ดของเจ้าเสือครับ500ท่าใน5นาที โอ้ไม่ใช่100ท่าใน5นาทีนะครับ เป็นประโยคของเจ้าเสือนะครับ เอาฟ้าเนี่ย แต่หลังจานซื้อก็เมื่อไหร่สดให้มุกเจ้าบึ้งนี่
ไม่ต้องรีบ
ฮะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
พรุ่งนี้ตื่นเต้นเหมือนตัวเองจะพาเจ๊กลับบ้านเองเลย พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ไหลกันไปเรื่อยเนี่ย
ลงเล่นน้ำไหม
อะไรนะ
ลงเล่นน้ำไหม
ลงเล่นน้ำที่ไหนนะ ที่น้องมวยนะวะ
มันพี่หมดเลย
<laughs> น้ำคลองอะดิ
โอ้ เออลงเล่นอยู่
ไปจอดอันนี้
108ท่าใน 5นาที สุดยอดน่ารักมากๆครอบครัวนี้ ต้องทำงานเป็นครับผมโดนหนักกว่านี้อีก พวกนี้นี่มันไม่ได้อยู่กับพระเยตุย ผมอยู่ตั้งแต่เล็กนะครับจนม.4 อ่ะ
ผมก็เคยอยู่ครับ แต่ผมไม่อยู่นะผมยิง
ไอ้นี่ไอ้เสกนี่นะฮะอยู่ตั้งแต่เล็กโดนคุณตา มันตื่นมาร้องตี 1ถึงตี 3ทุกวัน แม่ไม่เลี้ยงเลย ทำไมคุณเอาไอ้เสกไปให้คุณยายเลี้ยงครับตอนนั้น
สามเขาอยู่
ฮะ ทำนา
สามเขาเออ
ทำนาก็เลยให้ ไอ้เสกไปอยู่กับคุณยายครับคุณยายเลี้ยงไอ้เสกก็ประมาณ
เอ็ด
เจ้า BUABAN นี่แหละเดินจะไม่ได้หรอกใช่ไหมแม่
แม่น
ไอ้เสกเดินไม่ได้เกือบปีใช่ไหม
เปิดปี
อายุเกือบปีหาผามาเสร็จดีๆได้ไหม
เดี๋ยวก่อนลูกบอกก่อน มันล้างถ้วยอยู่เดี๋ยวมันเลยมันก็บอก
ไปใส่ละบักเสก เสกเอ้ย นี่ผมมา เขาเรียกว่าอะไร ทำการคุมนะครับ คุมเจ้าเสกเขาจะลีลาไง ผมจะไปเฝ้าเจ๊ไพบูลย์ว่าเจ๊ไพบูลย์เนี่ยร้องนะครับร้องวิ่งเมื่อกี้ก่อนกินข้าวพากันวิ่งออกไปข้างนอก <laughs> มีการมาเล่นโทรศัพท์ก่อนอีกก่อนที่จะถอดเสื้อนะมีการ เช็คโทรศัพท์ก่อนอีกนะ เช็คโทรศัพท์
ไอ้สิบไปนู่น
ลึกกว่าเนาะ ใช่กางเกงไหม
อย่างนะ
เด็กเด็ก
เอาฝาหนึ่งเอาฝา เอา เอา ท่านนอนอีกไง
ได้ยินเสียงไหม
ฮะ
ปากฟัง อีบุ๋ยซอยไว้
นิ่งนิ่งนิ่ง
คือว่า
นิ่ง
คือว่า
เออ
ในใจแค่ในใจอะ
เออ
จะเอาคืนเลยเหรอ
เออเออ
ต่อปลั๊กไฟกันล่ะต่อปลั๊กไฟกันหลาน
เออ เออ เอออะไรนี่ฮะ เออ
อาจิต
อาทิตย์ เออ ไปเสกไปเอาไป
โอ้ย
ไม่มีอะไรครับแกล้งกันทั้งวันครับสี่พี่น้องเลยเออ ยังอีกว่าจะไปนอนเหรอแม่
นั่งนั่งมันเมื่อย้
โอ ยเมื่อยแห้งแล้วสูอีเนาะ
นั่งนั่งเฮ้เฮ้
โอ้ย จะแม่นเมื่อยแห้งนะครับลูกชายผม
โอ้ยนั่ง
โอ้ยนั่งก่อนนะแม่เขาเอา เออ นั่งนั่ง
อีหลาน
เอาเล่นกันสองคนละสูเอา เออเอานั่งเอา พูดได้แล้วอาสิทธิ์
หายหาย
เขาชอบ
เบรกเบรกเบรก
เจ้าสิทธิ์นะครับ
เบรกมืด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
พาไปนอนไหม
มาน้องน้องจะเลย
มานอนบ่ คือบ่นอน
เจ็บกันเจ็บกัน
โอ้
กางเกงอ่ะกางเกงเขารักแร้เลย
เอาเล่นเอียงเนี่ย หาบัว
หนึ่งกางเกงเขาแลน จะเทียมมันติดดึงแลนเลยเถอะ
โอ้ย โอ้โอ้เหม็นเหม็น
เป็นลม
ฮะ อุ้ยไปแล้ว
ไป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 
ไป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 นอนไปนอนไปนอน ไป
ไปไป ไปกางเกงใน
เอาลูกนอนก่อนนะครับถึงจะไปได้ หนีบหนีบมือหนีบมือ เนาะ
หรือยังเต็มปากเลยไหม
ฮะ
ขอแบนเน็ตก้อนหนึ่ง
อุ้ย ปิดประตูให้ด้วย
<coughs> มาเบิ่งลูก
น้ำปากมึงอย่างถึงหน้าเรียนตื่นที่นอนเองตัว
เออไป
บอเมื่อกี้เขานอนแล้วมันกระแทกไหม
โอ้นั่งนั่งอ๋อเขานั่งบ่
เขาบอกเขาเหี่ยวน้องเด้ ไปเหี่ยวใส่น้ำมัน
ฮะ ไปต้องไปไปต้องไปไปต้องไปเขาปิดไว้แล้วเขาปิดห้องไว้แล้วลูกเขาปิดห้องไว้เลย อุ้ยว่าแล้วบ่เชื่อพ่อ <laughs> ได้ยินเสียงกลับเลยวะ ได้ยินเสียงกลับเลยวะ
สะกดวิญญาณเนาะ
อ้าว เล่นกันไป หนุ่มเมกาเรา อ้าวได้ของ
<laughs> ปาก
ยิ้มยิ้มยิ้มอยู่
เปิดเปิด
นอนลูกนอน
ท่านในหลังมือเลยเช็ดมือออก
นอนเร็ว
ในปากมีไหน ไหน ก็มีนี่เป็นดานี่ กบ
กดเบิ้งกดเบิ้ง กดให้รู้ <laughs>
ฟันข้างบนก็เกิดแล้วนะ
แสดง
ฟันกราม
อันนี้เอาลิงเอาเสียงลิงเอาเสียงลิงเอาเสียงลิง
บอบ่หอ ชิดแล้ว
ยีราฟ
เฮ้ย โอ้ยน้ำลายไหล
น้ำลายไหล
หมี
เฮ้ย
หมาป่า
อย่ามาลูก
แมว แมว
กัด เอาท่านี้มาติดงายหลัง เดี๋ยวตัวไหนเปิด
เอามานอนอยู่ดีบอน
สีแดง สีส้ม สีเขียว สีเทา สีม่วง สีน้ำตาล สีดำ
เฮ็ดปากซีวีเนาะ
สีเหลือง
เฮ้ย
สีฟ้า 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 สีขาว สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ยินไหมลูก กดจ้ะ
U V W X
อ่ะโอเคครับ
Y.
เดี๋ยวรอเจ้าเสกแต่งตัวเสร็จนะฮะผมก็จะไป
ลาก่อน
นะใส่เสื้อใส่ผ้าใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ไป
เอา
ดูเต็นท์นะครับที่ คอกควายนำไปนอนใกล้ๆเจ๊ไพบูลย์นะฮะเพื่อเป็นเพื่อนเขาดูแบบ ร้องเนี่ยจนเราได้ออกไปดูว่าช้างหลุดหรือว่ามีอะไรไปแกล้งช้างหรือเปล่าครับ ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรไปแกล้งช้างนะเขา
กวน
ไปกวนช้าง
<laughs>
เขาก็คงจะคิดถึงกันกับลำพูนอ่ะผมมาอาบน้ำฝั่งนี้ก็ได้ยินเจ้าลำพูนร้องหาเจ้าไพบูลย์อยู่เนี่ยเขาก็คงจะ
ไหน
นึกได้ว่าเฮ้ยเอ้า เพื่อนมาหานี่หว่า
กล้วย
อะไรประมาณนั้น
กล้วย
นะครับโอเคเจอกันก็ประมาณอีกสัก
สับปะรด
กี่โมงครับตอนนี้
ไม่รู้
อีก20นาทีครับเจอกันเจ้าเสกก็จะลีลาหน่อยเนี่ยขอบคุณมากครับ